สวัสดีครับ ตอนเช้าๆครับวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับ วันนี้ร้านสมจัน ซาวด์ขออนุญาตหยุดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่ารับงานเครื่องเสียงนะครับ นอกสถานที่ที่จังหวัด มหาสารคามนะครับ เป็นงานพิธีบวงสรวงของท่านอาจารย์นะครับผมอยู่ โซน มหาสารคามนี่แหละนะครับ กับชุด มินิอิจินะครับ2x3นะครับ เพราะว่า ชุดนี้นี่ เน้นใช้ไมค์นะครับ ก็เลยเอาเสียงกลางมาเพิ่ม2ใบไอ้3ใบนะครับ <coughs> อ่ะมาดูว่าเครื่องเล่นวันนี้เราใช้อะไร นะครับ เริ่มจาก แท็บเล็ตนะครับของ Samsung นะครับควบคุมมิกเซอร์ดิจิตอลนะครับ แล้วก็ โน้ตบุ๊กของ Alexa ของ ASUS นะครับ แล้วก็ UPS Stabilizer ตัวสำรองไฟนะครับ ต้อง ป้องกันไฟดับไฟกระตุกนะครับ ช่วยชีวิตได้หลายงานแล้วตัวนี้ครับ <laughs> ตัวน้อยๆช่วยชีวิตได้หลายงานนะครับ ทีนี้ปลั๊กไฟเป็นของคอมสันนะครับรุ่น AEC 10นะครับ แล้วก็เพรส แล้วก็ไมดัส12 MR 12นะครับ ไมค์ลอยที่เราใช้วันนี้เป็น ของ ADCD นะครับ รุ่นหัวแดง นะครับ คอร์สใช้วันนี้ก็เป็น Marani DPA 260 RTA บวกนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวใหม่ๆเนาะตัวล่าสุดของ Marani นะครับในซีรีส์ DPA RTA นะครับ จะมี 260 RTA ธรรมดาแล้วก็ 260 RTA พัด นะครับ แล้วก็วันนี้ แล็บคูเพนนะครับ รุ่นตัวนี้เป็น FP หมื่นชิวนะครับ ตัวนี้ทำเป็นมอนิเตอร์นะครับ channel ที่1ทำเป็นมอนิเตอร์นะครับ แล้วก็ทาร์ป9004 Pro นะครับ เราใช้ channel ที่1ครับ mid high channel ที่2ครับเสียง sub นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ สายเราก็ใช้เป็นของ Summer นะครับ
เศร้ากะสองแรงกะสองยาไปเลยเฮา
ทีนี้
เป็นอย่างกันเนาะบางอันเนี่ย
ตู้ mid high ของเราก็ใช้เป็น3ใบนะ เพราะว่าอันนี้ผมก็ย้ำตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่า
ครับขอบคุณหลายๆครับผมอยู่ดีมีแห้งสุโขสุโคน
งานนี้ ย้ำ นะครับเป็นเสียงไมค์ ใช้ไมค์เป็นหลักนะครับเพราะว่า
ไปนี่ให้มีแห้งกว่าเก่าเด้
ใช้ในทำพิธีการนะครับ
อ
ก็เลยเพิ่มเป็น3x2นะครับ ตู้เสียงกลางก็เป็น P Pro 112 นะครับ ข้างในก็เป็นแหลม
โอ้ย
คอน CC ปาก
นอนาย
ไร้คู่
นอนายพร้อมแก้มสลองแรงสอที่บ่ไออยู่
นะครับ แล้วก็ใช้ดอก 12 ของ
บ่พร้อมแก้มสลองแรงสอที่บ่ได้อยู่บ่สาวแดนอฮักปากบ่ได้สิขอ
P Audio รุ่น EM 300D นะครับ Mark II นะครับตัวล่าสุดแล้วก็ตู้ sub bass เป็น Turbo P Pro
แต่หากบ่ต้องย่านเรื่องอื่นเด้อสาวบ่ต้องย่านเรื่องอื่นเด้อสาวขอสาวสองแรงสองแรงแต่บ่หอมแก้ม
เหมือนกันนะครับอันนี้ดอกที่เราใช้ก็เป็น กิฟ GPA
ผู้สาวแก้มเปิ้นเปิ้น
18125 นะครับตัว 1,500วัตต์ 105 นิ้ว
แนมเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเปิ้นบังเอิญได้ขอสถาของภาษาเจ้าอยู่บ้านเขตดินแดนใดเจ้าอยู่บ้านเขตดินแดนใดเพียงได้
นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ตะแกรงปรับ นี่เบิ่งมอนิเตอร์แล้วครับ <laughs> มอนิเตอร์ตั้งอยู่กองฟืนหนึ่งสี่แหละครับผม <coughs>
บุญลายได้เป็นผู้น้อง
นะ
โอ้น้องสิหอมแก้ม
อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
อย่าเศร้า
อีกใบหนึ่งอยู่ในวิธีนะครับเพราะว่าจะให้พราหมณ์ท่านได้ใช้เสียงนะครับใส่เสียงแล้วก็ จะได้ยินเสียงเวลาทำพิธีเนี่ยจะได้ยินเสียงชัดเจนเนาะ นะครับก็ประมาณนี้แหละ นะครับ
แก้ม
วันนี้วันที่1พฤศจิกายนนะครับทางร้านหยุดให้บริการนะครับเพราะว่าก็มารับงานต่างนอกสถานที่นะครับที่จังหวัดมหาสารคาม
งานอะไรจะสู้ว่าเศร้า
นะครับผม นะ
งานอะไรจะสู้ว่าเศร้าคิดเห็นกับน้อยจะสู้ว่าถอยแต่ละละสละสองของแก้
พรุ่งนี้วันที่ 2 พฤศจิกายน 68นะครับทางร้านก็เปิดให้บริการตามปกติ นะครับผม
จะลอยใส่สองของแก้ให้เธอแนมกันแล้วบรรยายแก้มหัวบ่อยขวานอกใจแก้มหัวบ่อยขวานอกใจส่วนแก้มมือใส่หัวบ่อยอายเสียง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 
วันนี้ เดินสายเดียวครับก็มี <coughs> ทีมงาน ของอาจารย์ของเจ้าภาพนี่แหละ นะครับมาซอยยกตู้ลำโพงครับพี่น้อง <laughs> เพราะสันยกบไว้ครับผู้เดียวนะครับก็มาในชุดมินิอิจินะครับผม
ขอเสียงคนที่ยังไม่เมาดังๆหน่อย
ได้สายใหม่แล้วก็ทำพิธีไม่ใช่งานใหญ่นะครับก็เป็นงานเล็กๆ
ว่าแมนเบิดอายุละตีเหล่าเบิ้งข้างหวัดเด้อครับเด้
ประมาณนี้นะครับ
อ
ใครจะขายจะซื้อจะแลกจะเทิร์นนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับซื้อขายเครื่องเสียงสมจัน ซาวด์อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ
จะมาเงินคือว่าคิดอยากได้น้องหลาขอน้องแต่งงาน
นะครับผม
การน้องแก้มขอกะบอสำ